ดินมันซุยเด้ ดินมันร่วน เออ
โอ้ ง่ายเลยเนาะพี่อ่อนเนาะ นี่แหละ นี่
นี่แหละ เกษตรกรตัวจริงนี่
นี่ อันนี้คือเบี้ยไผ่ข้าวหลามครับพี่น้อง อันนี้เกิดจากเม็ดนะครับ ในรอบ 40 ปีมันจะตายขุย
มันจะเป็น
นี่ครับ เง่าแล้ว นี่คือต้นแม่ที่มันตายนะครับ แล้วก็เป็นเม็ดร่วงลงมาเกิดมากมายมหาศาล วันนี้เราจะเอาไปช่วยกันเผยแพร่ นี่ครับ เบี้ยไม้ไผ่ข้าวหลามครับ ได้เป็นกระสอบแล้วครับ
เนี่ย ไปใส่ถุงดำ เรากรอกถุงรอไว้แล้ว
ใช่ครับ นี่ครับ นี่ฮะ
กำลังจะติดเลยนะ
กำลังสวยเลย
ต่อไป เพราะถ้าไม่มาทำมันก็จะโดนไฟไหม้ ไฟป่าไหม้หมด
ไม่ แล้วก็จะรออีกไปตั้ง 40 ปี
ถูกแล้ว
<laughs> นี่แหละครับ
40 ปีมึงว่าสิได้บ่ได้ มันอาจจะบ่ตายก็ได้
บ่ตายเนาะ
นี่ที่ไวสุด 40 ยังซ่าก็ 100 ปี
โดยเฉลี่ยเนาะ
โดยเฉลี่ย
เฉลี่ย
สถิตินี่ 40 ถือว่าไวสุด
โอ้ อย่างงามเลย
อันนี้แปลงเพาะกล้าอย่างดีคือป่าเนาะ แปลงเพาะกล้าเลยเนี่ย
ไม่ต้องรดน้ำ
โถ
รดน้ำมีความ
เดี๋ยวให้พี่น้องดูดิน โอ้ หน้าดินนี่สีดำนะครับ เพราะว่ามันมีใบไม้ไผ่เป็นปุ๋ยมาไม่รู้
กี่ล้านปี
กี่ แล้ว กี่หลายร้อยปีอ่ะ ว่าครับ ดินมันจะร่วนซุยมาก ดินดำ โอ้ ดินดีมาก หอมด้วยนะครับ หอมด้วย โอ้โห นี่ครับ ใช่หมดเลย ที่เห็นเป็นสีเขียวๆ นี่คือเบี้ยครับ ต้องเรียกเบี้ย
เห็นไหม เริ่มเป็นเง่าแล้ว
เบี้ย เห็นไหม ไผ่ข้าวหลาม
จิ้มหนึ่งป๊าด
เนี่ยเห็นไหม ถอนแป๊บเดียวได้สองกระสอบเลยอ่ะ
โอ้ย ยอด ยอด
เต็มแล้ว
นี่ครับ สุดยอดเลย
เห็นไหม โอ้โห
มันเหมือนกับไอ้เนี่ย
งามเลยอ่ะเนี่ย
กล้าข้าว
เริ่มเง่าแล้ว อุดดูดูสิ
นี่ครับ ใส่ถุงนี่ อย่างสวยเลย
งามเลย
สวยเลย เนี่ย อยู่ตรงนี้มัน
แข็งแรงแล้ว แข็งแรง
จ้ะ
ธรรมชาติมันมีแต่ให้มนุษย์นะ
ใช่ครับพี่ ถูกต้อง
ธรรมชาติมันมีแต่ให้ ให้เกินด้วย
โอ้
ว่าเต็มมาได้อพี่น้องนี่
เต็มแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวดูปล้องครับพี่น้องนี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูปล้อง ตัวอย่างปล้อง
เป็นหมื่นแล้วนี่
หมอกกอกเลย
ก็สัก 50-60 เซนนะครับ
เป็นหมื่นแล้วนี่
ครับ นี่คือลำนะฮะ ลำ
โอเค
มันจะเปลือกบาง
ซ่อนน้ำอยู่
เปลือกบาง รูใหญ่นะครับ เยื่อใย ใยมันนี่ เนื้อ เขาเรียกว่าเยื่อใยนะฮะ ข้างใน
นี่งามนี่
จะดีมากนะครับ เขาเลยเอาไปทำเป็นข้าวหลาม แล้วก็จักตอก
งามงามงาม
สานต่างๆนะครับ
อ้าว
อ้าวโห ได้
อีกก็ได้เด้อนี่ถุงนี่ เอ้ย ไป
โอ้ เหลือเฟือแล้ว
ไปเอาเม็ดบักบกเนาะ ไปเอาต้นบักบก
โอ้ เนี่ยครับ ได้เยอะมาก
ก้าบักบกก็มีหลาย
เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับพี่น้อง
หลายอยู่ครับ